ดีลลับที่ฮ่องกงมันเป็นผลจริงๆ อารมณ์ของพรรคก้าวไกลไม่เหมือนเดิมหลังจากที่ธนาธรไปเจอทักษิณที่ฮ่องกงวันนี้ผมพูดได้คำเดียวท่านผู้ชมครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเจ๊งแล้วเจ๊งเพราะ คุณทักษิณเป็นคนทำให้เจ๊งคุณทักษิณเห็นกับตัวแล้วไม่ยอมเสียสละอะไรทั้งสิ้นแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยพังก็ยอมเพื่อให้ตัวเองไม่ต้องไปติดคุก การเมืองในขณะนี้เนี่ย กำลังเข้าสู่จุดของการพลิกผันอย่างแรงต้องใช้เวลาอีกประมาณสามสิบวันถึงจะรู้คำถามที่ท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่าคุณทักษิณจะโดนศาลให้ประกันตัวหรือเปล่าผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าการที่เลื่อนไปแล้วจะส่งฟ้องทักษิณวันที่สิบแปดมิถุนายนนั้นหรือการซื้อเวลาเพื่อเจรจาต่อรองกันส่วนจะเจรจากับใครต่อรองกับใครผมไม่ได้อยู่สาภาพที่จะพูดได้แต่เอาเป็นว่ากลุ่มอำมาตย์เดิมกลุ่มอำมาตย์โบราณกลุ่มอำมาตย์เก่ากำลังบีบทักษิณผมมองว่าในขณะนี้เนี่ยมันมีตัวแปรหลายตัวแปรซึ่งยังไม่ชัดเจนอย่างเช่นศาลรัฐธรรมนูญให้พรรคก้าวไกลจะต้องยื่นคำชี้แจงไปภายในสิบห้าวันซึ่งน่าจะถึงแล้วไม่น่าจะเกินช่วงเวลาที่คุณทักษิณต้องเข้าไปรายงานตัวหรือว่าไป ประกันตัวซึ่งจะได้ประกันหรือไม่ได้ประกันก็อีกปัญหาหนึ่งถ้าวันนั้นศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องยุบพรรคก้าวไกลสูตรการเมืองก็จะเปลี่ยนเพราะจะมีคนก้าวไกลส่วนหนึ่งที่ไม่อยากเล่นการเมืองต่อแล้วแต่พร้อมจะไปอยู่พรรคต่างๆแล้วรับเงินรับทองมาหัวละสามสิบล้านสี่สิบล้านก็แล้วแต่ไม่เป็นไรมีหลายคนบอกว่าน่าจะไปอยู่พรรคเพื่อไทยวันนี้ผมพูดได้คำเดียวท่านผู้ชมครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเจ๊งแล้วเจ๊งเพราะคุณทักษิณเป็นคนทำให้เจ๊งคุณทักษิณเห็นกับตัวแล้วไม่ยอมเสียสละอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นกรณีพิชิตชื่นบานคนตั้งก็คือทักษิณชินวัตรแต่คนแอนอกมารับก็คือเศรษฐาทวีสินเพราะฉะนั้นตัวแปรมีหลายตัวแปรแน่นอนที่สุดพรรคก้าวไกลก็เตรียมตั้งพรรคใหม่รองรับสมาชิกพรรคตัวเองช่วงหลังๆนี้สมาชิกพรรค พวกพรรคก้าวไกลมีอาการค่อนข้างจะอ่อนข้อให้คุณทักษิณไม่ยอมวิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณเลยแม้แต่นิดเดียวคุณวิโรจน์ปากดีถึงกับชมทักษิณชมเรื่องข้าวสิบปีซึ่งแปลกมากแต่ไม่เป็นไรทั้งหมดนี้มันพิสูจน์ชัดเจนว่าดีลลับที่ฮ่องกง ที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจบินไปเจอทักษิณผมเคยพูดมาแล้วให้ฟังแล้วไงท่านผู้ชมมันเป็นผลจริงๆ ผลการเจรจากันก็คือว่า ตกลงกันว่าขอให้ก้าวไกลอย่าวิพากษ์วิจารณ์ทักษิณตอนที่กลับมาแลกเปลี่ยนกับที่ธนาธรขอให้อาตัวเองก็คือสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจไปเป็นรัฐมนตรีคมนาคมผมยังยืนยันคำพูดนี้อยู่และผมเชื่อว่าผมไม่ผิดเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นท่านผู้ชมเห็นว่าอารมณ์ของพรรคก้าวไกล ไม่เหมือนเดิมหลังจากที่ธนาธรไปเจอทักษิณที่ฮ่องกงก่อนที่ทักษิณจะกลับมาเมืองไทยแล้วได้รับพระราชทานอภัยโทษท่านผู้ชมจำได้ไหมผมพูดบอกว่าถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมคุณทักษิณนั้นได้รับพระราชทานอภัยโทษซึ่งเป็นที่ผิดหวังของทักษิณชินวัตรเพราะว่าทักษิณหวังจะได้พระราชทานอภัยโทษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังคงติ่งเอาไว้หนึ่งปี และนั่นคือที่มาของการใช้บริการของวิษณุเครืองามเพื่อจัดการบริหารให้ทักษิณนั้นไม่ต้องอยู่ในคุกวิษณุจะทำอย่างนั้นได้ก็ต่อเมื่อพลเอกประยุทธ์เห็นด้วยแล้วทักษิณจะกลับมาได้ก็เพราะว่ามีการตกลงกันทุกคนมองผิดหมดว่าทักษิณเอาทักษิณกลับมาเพื่อคานพรรคก้าวไกลไม่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพรรคก้าวไกลถูกยุบ ก็จะมีพรรคใหม่ตั้งขึ้นมาก็จะมีสมาชิกชุดเดิมบางส่วนผมพูดได้เลยว่าบางส่วนที่ไปอยู่พรรคก้าวไกลที่เหลือก็จะไปอยู่พรรคอื่นเพื่อรับเงินรับทองและเขาจะไม่เล่นการเมืองละเพราะพวกนี้รู้ว่าเมื่อไปอยู่ที่ภูมิใจไทยหรือมาอยู่ที่เพื่อไทยทำไมต้องภูมิใจไทยก็บอกภูมิใจไทยจะถูกยุบด้วยไม่ใช่เหรออีกนานเพราะเลขาธิการกกตคือนายแสวงบุญมีเป็นคนบุรีรัมย์กำลังช่วยพรรคภูมิใจไทยอยู่กว่าจะถูกยุบกว่าจะพิจารณาอีกนะเป็นปีเพราะฉะนั้นภูมิใจไทยมีความจำเป็นต้องพึ่งสสอีกจำนวนหนึ่งเพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองในการจัดตั้งรัฐบาลชุดต่อไปท่านผู้ชมครับรัฐบาลชุดนี้ตามการเลือกตั้งครั้งนี้มีอายุถึงสี่ปีนี่เพิ่งผ่านไปได้ยังไม่ถึงปีแปดเดือนเก้าเดือนยังเหลืออีกสามปีความไม่แน่นอนของทักษิณชินวัตรซึ่งไม่รู้ว่าจะเจรจาตกลงกันได้มากน้อยแค่ไหนถ้าตกลงกันไม่ได้ก็จะไม่ได้รับการประกันตัวและคุณทักษิณพร้อมจะเสียสละทุกอย่างแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยพังก็ยอมเพื่อให้ตัวเองไม่ต้องไปติดคุกนี่คือสิ่งที่ผมฟันธงไปว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แต่จะให้ผมอธิบายว่าจะมีการปฏิวัติหรือไม่ปฏิวัตินั้นผมยังพูดไม่ได้เพราะการปฏิวัตินั้นถ้าจะปฏิวัติก็ปฏิวัติได้เลยไม่จำเป็นต้องหาเหตุแล้ววันนี้เพราะว่าท่านผู้ชมครับไม่ต้องหาเหตุมันร้ายแรงกว่านี้แล้วเพราะว่าเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ ทำไมพรรคก้าวไกลคนถึงนิยมก็เพราะว่าระบบในบ้านเราทุกระบบมันพังทลายไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นปปช ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติสุรเชษฐ์หักพานต่อศักดิ์สุขวิมลไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งมีคนที่เอาสารพิษเข้ามาแล้วยังลอยนวลอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินต่างๆที่ประชาชนมีอยู่ไม่ว่าเป็นจะเป็นเรื่องของการทำมาค้าขายไม่ว่าเป็นเรื่องความยุติธรรมซึ่งไม่สามารถลงไปสู่ด้านล่างได้ประชาชนต้องการเปลี่ยนแปลงแบบรื้อโครงสร้างเลย แล้วพรรคก้าวไกลก็ดันทะลึ่ง อยู่ในหัวใจประชาชนแต่พรรคก้าวไกลจากนี้ไปจะเปลี่ยนทิศทางอีกละจากการที่รัฐธรรมนูญบอกชัดเจนว่าจะเอาเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาหาเสียงไม่ได้อีกต่อไปแล้วถ้าหาเสียงหรือเน้นหนึ่งหนึ่งสองเท่ากับเป็นกบฏต่อแผ่นดินพรรคก้าวไกลเองก็ต้องปรับตัวอย่างแรงพลังประชารัฐก็ต้องการก้าวไกลเข้าไปเพื่อเจรจาต่อรองขอโควต้ารัฐมนตรีก็คือกลับเข้าไปสู่ระบบเก่าๆที่ประชาชน โคตรจะเบื่อหน่ายเลยตอนนี้กลับไปอยู่ในมืออำมาตย์บ้างบางส่วนกลับไปอยู่ในมือพวกทหารบ้างบางส่วนกลับไปอยู่ในมือของนายทุนบ้างบางส่วนถ้าท่านผู้ชมจะให้ผมอธิบายเรื่องของการเมืองในขณะนี้ผมยอมรับผมพูดไม่ได้เพราะว่าตัวแปรมันยังมีอยู่แต่ถ้าพ้นวันที่สิบแปดมิถุนายนแล้วตรงนั้นก็จะชี้ชัดแล้วว่าทักษิณได้ประกันตัวหรือเปล่าถ้าได้ประกันตัวแล้วแนวโน้มการต่อสู้คดีจะเป็นยังไงแล้วค่อยว่ากันนั่นอีกทีสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าผมสงสารคุณเศรษฐาทวีสินท่านผู้ชมครับผมรู้ว่าท่านผู้ชมหลายท่านหมั่นไส้เศรษฐาทวีสินแต่วางใจเป็นกลางสักนิดหนึ่งผมเห็นว่าเขาทำงานมาแปดเดือนนี้ เขาทำงานภายใต้สิ่งแวดล้อมและกรอบที่บีบเขาหลายๆเรื่องเขาไม่ได้เป็นคนทำแล้วผมก็เชื่อว่าไอ้ข้าวสิบปีที่เอามาประมูลนั้นเขาก็ไม่เห็นด้วยแต่เขาพูดไม่ออกน้ำท่วมปากเพราะเขาไม่มีฐานทางการเมืองเขามาเพราะพรรคเพื่อไทยและทักษิณให้มาเป็นนายกเพราะลูกสาวคืออุ๊งอิ๊งยังไม่พร้อมแต่แปดเดือนที่อยู่เนี่ยเขาก็ทำงานอย่างเต็มที่บางคนบอกว่าเขาเป็นเซลส์แมนบินไม่ต้องรู้กี่ครั้งแล้วมีอะไรมาลงทุนบ้างไหมแต่อย่างน้อยที่สุดเขาก็ไปเชิญชวนคนโน้นมาคนนี้มาคนนั้นมาแล้วก็ไปเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศต่างๆเศรษฐาทวีสินเป็นคนที่ทำงานไวมากและเขาเป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นอย่างเช่นกองทุนกยศท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าที่ตอนนี้กำลังแก้ไขปัญหาหลังจากกฎหมายใหม่ออกมาแล้วกองทุนกยศล่าช้าเศรษฐาทวีสินเรียกผู้จัดการกองทุนเข้ามาพบบอกกระทรวงการคลังให้จัดการโดยด่วนเขาเป็นคนทำงานเร็วเขาเป็นคนที่อ่อนด้อยในเรื่องของชุมชนท่านผู้ชมครับเขาลงชุมชนบ่อนไก่ ลงชุมชนหนองบัวลำพูไปที่โน่นที่นี่แล้วการไปของเขาเขาไปแบบนักธุรกิจจริงๆก็คือว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องมีการปูพรมล่วงหน้ามี คนคนหนึ่งชื่อนายโอภาสซึ่งเป็นคนที่ถูกคดีในเรื่องของนำสารพิษเข้ามาในประเทศไทยขาใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไม่มีใครทำอะไรเขาได้เศรษฐาทวีสินรับทราบเศรษฐาทวีสินบอกในฐานะประธานกรบอกรักษาการผบตรว่า คุณต้องเอาโอภาสมาติดคุกให้ได้ตราบใดผมยังเป็นนายกอยู่ได้ข่าวล่าสุดนายโอภาสถูกจับแล้วท่านผู้ชมครับเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ผมรู้เรื่องดีแต่ผมขี้เกียจพูดส่วนเขาจะอยู่ต่อหรือไม่หลังจากศาลรัฐธรรมนูญว่าไปนั้นผมไม่สนใจละผมเป็นเพียงแต่ว่าอธิบายเขาฟังให้ท่านผู้ชมฟังว่าแปดเดือนที่ผ่านมาคนคนนี้ทำงานเต็มที่ถ้าเขามีความขัดแย้งกับผู้ว่าแบงค์ชาติคุณเศรษฐพุทธในเรื่องของลดดอกเบี้ยงานนี้ผมต้องยืนข้างคุณเศรษฐาเพราะการลดดอกเบี้ย ให้กับประชาชนนั้นคือการผ่อนเบาทุกข์ยากของประชาชนแน่นอนแบงค์ชาติและคนที่เชียร์คุณเศรษฐพุทธก็บอกว่าความมั่นคงของธนาคารแห่งประเทศไทยสำคัญกว่าธนาคารประเทศไทยก็ยังยืนยันอยู่ว่าธนาคารประเทศไทยต้องอยู่ผมไม่อยู่ไม่เป็นไรแต่หลักการและข้ออ้างธนาคารประเทศไทยนั้นฟังไม่ขึ้นธนาคารประเทศไทยบอกว่าจำเป็นไม่ลดดอกเบี้ยเพราะว่ายังเป็นห่วงเรื่องเงินเฟ้อท่านผู้ชมครับอัตราเงินเฟ้อบ้านเราลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ้างว่าไม่ไม่ยอมลดราคาดอกดอกเบี้ยนั้นก็เพราะห่วงเงินเฟ้อก็ไม่เป็นความจริงการลดดอกเบี้ยนั้นจะทำให้ประชาชนผ่อนเบาไป ตรงนี้ผมยืนข้างคุณเศรษฐาเขาและเขาก็ไม่ได้แทรกแซงอะไรมากมายนักแต่ผมมีความรู้สึกว่าท่านผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยตามกฎหมายธนาคารประเทศไทยนั้นมีอำนาจมากเกินควรท่านต้องการสร้างความมั่นคงให้กับระบบธนาคารจนระบบธนาคารกำไรอย่างมหาศาลปีที่แล้วรวมกันแล้ว สองแสนกว่าล้านแต่บนความพินาศฉิบหายของประชาชนที่ต้องจ่ายต้นทุนในเรื่องของหนี้แบงก์หนี้บัตรเครดิตหนี้โน่นหนี้นี่เพิ่มเติมมากขึ้น หนี้บ้านอีกเพื่อแลกกับความมั่นคงธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยเพื่อให้ธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยมีกำไรมากขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยมันย้อนแย้งครับตอนนี้ไม่ใช่มั่นคงแล้วธนาคารประเทศไทยทำทุกอย่างเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้ระบบธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยท่านผู้ชมครับและนี่ข้อนี้คนนึกไม่ถึงผมต้องขอชมเชยคุณเศรษฐาผมไม่รู้จักเขาแต่ผมพูดไปตามเนื้อผ้าผมเพิ่งจะเจอนายกที่ลงมือทำงานและตีนติดดินจริงๆแต่เขาโชคร้ายเขาทำงานในสภาพแวดล้อมที่เขาถูกมัดมือหลายประเด็นถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม